อย่าลืมกดติดตามแอดมินด้วยเด้อ
มีการตั้งฉายาครับปลายปีนะก็เป็นเรื่องที่แบบธรรมดาเนาะ ฉายาปีนี้คือยื้อยุดว่างั้น <laughs> รัฐบาลยื้อยุดนะครับ แอดมินขอตั้งฉายาให้ฝ่ายค้านหน่อยได้ไหม นะ ยื้อยุดปะทะย้อนแย้ง <laughs> ฝ่ายค้านจอมย้อนแย้ง fake news ฮะแน่ นะครับขอตั้งฉายาให้ฝ่ายค้านย้อนแย้งนะยื้อยุดกับย้อนแย้งนะครับ นะ เออยื้อยุดอะไรยื้อยุดเพราะว่าอะไรลุงตู่ยื้อยื้ออะไรอ่ะไม่ยุบสภาอะไรอย่างเงี้ย คือ ไม่รู้ว่าเขาเขาไม่รู้ว่าจะตั้งฉายาว่า อะไรดีไงถ้าเป็นรัฐบาลอีปูเงี้ยก็โอ้โกงจำนำข้าวนะครับอ่า รัฐบาลทักษิณก็กินรวบประเทศอย่างเงี้ย ตั้งได้แต่รัฐบาลลุงตู่เนี่ยเขาไม่มีโกงไง เขายื้ออะไร เขามีแต่พัฒนานะครับ เออพัฒนาไปเท่าไหร่ต่อเท่าไหร่แล้วยื้ออะไร นะ เออหัดแหกหูแหกตาดูซะมั่งเป็น โอ้ยไอ้พวกสื่อนี่ก็เหมือนกันนะ ลุงตู่ไปพัฒนาไปเปิดงานอะไรตรงไหนตรงไหนไม่เคยจะไป ไม่เคยจะไปออกข่าว ไปออกแต่นู้นน่ะเลี้ยงไก่ อ่าเลี้ยงไก่มั่งแหละอ่าคุยกับคุยกับปูมั่งแหละอ่าคุยกับวัวกับควายมั่งแหละ ลุงตู่เขาไปเปิดงานพัฒนาประเทศชาติเนี่ยไม่ไม่เคยสนใจนะ เนื้อหาสาระนะครับ แต่ส่วนไอ้ฝ่ายค้านเนี่ยย้อนแย้งทุกเรื่อง fake news ทุกเรื่อง นะ ตั้งแต่อภิปรายมาเนี่ยมีแต่ความย้อนแย้ง มีแต่ความ fake news มีสาระมีประโยชน์อะไรกับประเทศชาติบ้างถามหน่อย มีผลงานอะไรบ้างเป็นชิ้นเป็นอันถามหน่อยอ้าวปีนี้ฝ่ายค้านมีผลงานอะไรบ้างนึกมาหน่อยสิ fake news ครับย้อนแย้งครับ เออ นะ ย้อนแย้งที่สำคัญเลยชอบเรียกตัวเองฝ่ายประชาธิปไตยประชาธิปไตยแต่เที่ยวไปไล่ แบนคนอื่นแต่เที่ยวไปไล่บูลลี่คนอื่น แต่เที่ยวปิดถนนเที่ยวคุกคามคนอื่นเนี่ย เออย้อนแย้งไหมครับ สมแล้วที่อ่าหมอวรงค์แกด่าบอกไอ้ไม่กุ้ยไม่โกง นะ เออไอ้พวกนี้มันกุ้ยมันโกงมันกลาง ไง นะฮะ มีแต่หมอวรงค์เนี่ยทำงาน ดีกว่าฝ่ายค้านเลยอีกเห็นไหม นะครับ ทำงานอยู่นอกสภายังดีกว่าฝ่ายค้านทำงานอยู่ในสภาเปลืองภาษีชิบหาย ทำอะไรวันๆไปเที่ยวแต่ประกันในพวกสามกีบ นะ มีอะไรบ้างวันๆแล้วก็เที่ยวปล่อยแต่ fake news เที่ยวแต่ด้อยค่าวัคซีนเที่ยวแต่ อะไรไร้สาระไปเรื่อยเปื่อยอ่ะ เออ อันเนี้ยอะไรอภิปรายเรื่อง ไอ โอ ก็เอา fake news ไอ โอ มาอภิปรายจำได้ไหม นะฮะ เออ มีแต่ด่าคำหยาบใช้คำหยาบจาบจ้วงโอ้ยตำแต่ละคำนี่ นะครับ อะไรใต้พระปรมาภิไธยอะไรก็ไม่รู้โอ้ นะ มีสาระมีอะไรอันเป็นประโยชน์กับประเทศชาติบ้างครับ นะเสียได้ภาษีนะ ไอ้พวกฝ่ายค้านย้อนแย้งเนี่ยนะฮะ อย่าไปเรียกมันมาอีกสิครับทีหลังอะทีหลังอะนะ โอ้ นี่มานี่ไทยภักดีดีกว่านะ เออมาเทคะแนนให้ไทยภักดีดีกว่า นะครับ นะเนี่ยเลือกตั้งหลักสี่เนี่ยมาเทคะแนนให้ไทยภักดีดีกว่า เออฝ่ายค้านคนเดียวสามารถ อ่ะสมมติถ้าไทยภักดีได้เข้าสภานะครับโอ้ยทำงานดีกับฝ่ายค้านทั้งหมด นะแค่คนเดียวเนี่ยทำงานดีกับฝ่ายค้านทั้งหมด ตรวจสอบได้หมดอะนะเออเขาเรียกว่ากุญแจสำคัญ นะในการที่จะไปทะลุทะลวงเปิดประตูไปนะ เออเนี่ยถ้าไทยภักดีได้เป็นสสนะแม้แต่คนเดียวเนี่ยนะรับรองว่าโอ้ยทำงานคุ้มเงินเดือนครับ นะจะเป็นเขาเรียกว่ากุญแจดอกสำคัญเลยแหละที่จะไปเปิดประตูที่จะทะลุทะลวงขอข้อมูลตรงนั้นคนนี้สืบเรื่องราวตรงนั้นตรงนี้เอามาตรวจสอบเอามาดูซิแล้วไปตรวจสอบปกป้องนะชาติบ้านเมืองที่ว่าเอ้ยพวกนี้มันทำอะไรยังไง นะครับจะเป็นกุญแจดอกสำคัญเลยแหละ และจะเป็นเขาเรียกว่ากุญแจดอกแรกพร้อมที่จะเปิดอีกหลายๆดอกทั้งประเทศครับ นะฮะ เออ นะครับเทคะแนนให้ไทยภักดีไปเลยฮะนะครับ ข่าวนี้นะฮะ
อย่าลืมนะครับ ถ้าไม่อยากให้เพื่อนของคุณต้องไปเป็นสามกีบ แชร์เรื่องราวดีๆเหล่านี้ให้กับคนที่คุณรักและเพื่อนๆของคุณ